สวัสดีครับผมวันนี้ครับเรามาแบ่งปันครับพระเครื่องครับช็อตเด็ดพระเครื่องครับ วันนี้เรามาติดตามกัน อี พี ที่สามสิบแปดนะครับ อี พี ที่สามสิบแปดครับ นี่ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ไว้ด้วยครับกดติดตามที่กระดิ่งได้เลยครับ เวลาเราลงคลิปจะได้เด้งขึ้นมาครับนี่ก็ฝากพี่น้องครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับเรามาติดตามรายการองค์แรกครับหลวงปู่มหาศิลาครับเป็นเหรียญหล่อครับเหรียญหล่อ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่มหาศิลาครับ ดูความคมครับ รุ่นนี้ครับรุ่นยิ่งมียิ่งรวยครับยิ่งรวยรวยครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสามครับเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสาม ดูฮะ อ่ะหนึ่งห้าสามหนึ่งห้าสามครับตอกรอรอครับ ตอกรอรอดูสวยครับมาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่ครับชุดนี้รายการนี้ฮะ ดูความสวยฮะ สวยคมชัดเจนครับสวยคมชัดเจนครับองค์นี้ครับเอาไปที่หกร้อยบาทครับองค์แรกครับองค์ที่หนึ่งนะครับเอาไปหกร้อยบาทดูความหนาครับ โอ้โหสวยจริงครับสวยจริง รุ่นหันข้างหันข้าง หันข้างยิ่งมียิ่งรวยๆครับองค์นี้ครับรายการที่หนึ่งเอาไปหกร้อยบาทครับมีเก็บปลายทางครับผมไม่มีจัดส่งฟรีทุกรายการนะครับมีเก็บปลายทางได้นะครับ องค์นี้หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทนะฮะ หกร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สองครับ จะเป็นเหรียญทองแดงรุ่นแรกครับเหรียญทองแดงรุ่นแรกของหลวงปู่ศิลาครับ สร้างเมื่อปีห้าหนึ่งครับอายุวัฒนมงคลสองอายุวัฒนมงคลหกสิบสี่ปีของหลวงปู่ครับ ดูครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะ นี่ครับ จะมีรอยจานหลวงปู่ครับรอยจานหลวงปู่ ด้านซ้ายและด้านขวาครับนี่ฮะ รอยจานหลวงปู่ ด้านซ้ายด้านขวาครับต่อโค้ดตรงสังคติฮะ ต่อโค้ดสังคติหน้าหลวงปู่ชัดเจนครับ นะครับฉลองอายุมงคลหกสิบสี่ปีครับ ดูครับยันอักขระอักษร สวยงามครับสิบสี่ตุลาครับสองห้าห้าหนึ่งครับ นี่ฮะ องค์นี้เอาไปหกร้อยเท่ากันครับหกร้อยเท่ากันครับเหรียญรุ่นแรกครับมาพร้อมกล่องกำมะหยี่นะฮะ เหรียญรุ่นแรกครับเหรียญรุ่นแรกครับสวยๆกันดูฮะ เอาไปหกร้อยครับ สวยจริงครับสวยจริงครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงปู่ศิลาครับเนื้อทองแดงผิวไฟครับ ต่อไปครับมาเป็นรายการที่สามครับเป็นพุทธเจ้าสิบชาติครับ เป็นรายการนี้ครับปิดทองคำนะปิดทองคำนะฮะ ปิดตะกรุดทองคำครับข้างหน้าด้านหน้าครับปิดทองคำดูความสวยครับนี่ด้านหลังครับ ต่อโค้ดชัดเจน เลขโค้ด number สามหกศูนย์ครับ รายการนี้คิดน่าจะสร้างมาเยอะครับในรายการนะฮะน่าจะสร้างมาเยอะครับเลขโค้ดสามหกศูนย์ครับ ดูหน้าหลวงปู่ครับคมๆครับ พิมพ์ยืนครับชัดเจนครับดูนิ้วเท้าครับนิ้วเท้า นี่ครับองค์ที่สามครับเดี๋ยว องค์ที่สามครับองค์นี้เอาไปห้าร้อยครับห้าร้อยรวมส่งนะครับห้าร้อยรวมส่งนะครับ องค์ที่สามครับแต่มารายการต่อไปครับรายการที่สี่นะครับเป็น หนุมานโชคพันล้านครับงานที่ทำมีเพลงนะครับเพลงนี้ฮะหนุมานโชคพันล้านครับ ฝังมวลสารครับฝังมวลสาร ฝังมวลสารครับหน้าคมๆครับ ฝังมวลสารหน้าคมๆครับหนุมานโชคพันล้านรุ่นแรกครับหลวงปู่มหาศิลานะครับ ลองดูครับลองดูความสวยความคมครับ ผิวนี้สวยมากครับดูฮะอุดมวลสาร อุดมวลสารสวยๆครับ นะฮะ อุดมวลสารสวยครับ องค์นี้ไปห้าร้อยครับห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทดูฮะความสวยสวยแน่นอนครับสวยแน่นอน สวยเลย สวยแน่นอน องค์ที่สี่นะครับหนุมานฮะองค์ที่สี่นะ องค์ที่สี่นะครับห้าร้อยครับห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท ต่อไปมาเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ครับใช่ไหมฮะ อ่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปีหกหกครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ดูความคมครับลงยาราชาวดีสี่สี่ครับ เลข code number เจ็ดสามหกครับ องค์นี้องค์ที่ห้านะครับองค์ที่ห้า ดูฮะ ดูหลวงปู่นะหลวงปู่ครับ ลงยาที่สวยราชาวดีสี่สี่ครับเลข code number ชัดเจนครับ เจ็ดสามหกครับเลข code number เจ็ดสามหกครับองค์นี้ไปห้าร้อยบาทครับ ห้าร้อยบาทครับองค์ที่ห้าห้าร้อยบาทครับ โอเคฮะ ต่อไปมาเป็นองค์ที่หกครับองค์ที่หกจะเป็นพระผงครับพระผง ติดจีวรจานมือ ที่สังคติหลวงปู่ครับด้านหน้าครับดูฮะเกศา จีวร นะฮะติดด้านหน้าตรงสังคติครับจานมือซ้ายขวาด้านข้างด้านหลัง ชัดเจนครับดูฮะ ดูความสวยครับ ดูความสวย ดูฮะ หน้าหลวงปู่คมๆดูครับจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ ดูครับเอาไปห้าร้อยบาทเท่ากันครับห้าร้อยบาทเท่ากันนะฮะ มาแบ่งปันราคาเทียบราคาเดียวกันเลยฮะ ดูความสวยชอบองค์ไหนลองดูครับลองฝากติดตามดูนะฮะนี่ฮะสวยจริงสวยจริงครับ ประสาน ครบ องค์ที่หกนะครับองค์นี้องค์ที่หกนะพระผง ต่อไปมาเป็น หลวงปู่ทิมครับหลวงปู่ทิมกันบ้างครับปู่ทิม จะเป็นเสมาองค์นี้ลองดูลองชอบดูลองดูฮะ คมครับคมคลิปลงยาราชาวดีฮะ หลวงปู่ทิมครับหลวงปู่ทิม ดูครับไม่มีเบอร์ครับคมเลยครับหลวงปู่ทิมครับ สวยจริงครับหลวงปู่ทิมครับ นี่ครับฉลองอายุนะมงคลแปดรอบครับอายุครบแปดรอบ นี่ครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่โอ้ยเอาไปแปดร้อยครับแปดร้อย นะแปดร้อยฮะ แปดร้อยบาทแปดร้อยบาท กับอีผิวนะครับอีผิวหนึ่งก็ เป็นองค์ที่ แปดครับเมื่อกี้องค์ที่เจ็ดนะครับ รายการนี้องค์ที่เจ็ดนะครับรายการนี้องค์ที่แปดนะครับ องค์ที่แปดก็ผิวนี้ฮะ คล้ายนวะโอ้โห จีวร กับ ลงยาทึบเก่าๆเลยครับเหมือนลงยาร้อนคล้ายคล้ายลงยาร้อนครับ ดูความสวยครับ องค์นี้เอาไป หกร้อยครับหกร้อย ลองดูนะชอบลองดูนะฮะ นี้ไปหกร้อยครับมีได้มาองค์ได้มาอย่างองค์ฮะ หกร้อยครับลองเลือกดูนะฮะลองเลือกดูนะฮะ ดูความสวยนะฮะดูความสวย องค์นี้หกร้อยนะครับหกร้อย อ่าต่อไปเป็นพระ พระพุทธโสธรครับพระพุทธโสธรครับเลข code number เลข code number เดี๋ยวผมไปดูฮะเลข code number สามสามห้าครับ สามสามห้าประวัติศาสตร์ตำรวจครับ มาพร้อมกล่องน่าจะเป็น ชุบเงินขัดเงาฮะนะฮะดูทางตรงจีวรสังกติฮะ จะมีขัดเงาตรงรายชื่อขัดเงา ตรงด้านหัวฮะ ด้านเศียรนะฮะ ขัดเงา ฮะ ลองดูลองชอบลองลองชอบลองเลือกดูครับองค์นี้เจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยนะฮะได้มาองค์เดียวครับ สวยเลย เจ็ดร้อย วันนี้ก็มีมาแบ่งแค่เก้ารายการครับยังไงฝากกดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับสนใจองค์ไหนติดต่อมาได้เบอร์โทรและหรือ ไอ ดี ไลน์ครับแอดมาได้ครับยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เลย ยังไงฝากขอบคุณฝากกดติดตาม อี พี ต่อไปด้วยครับ อี พี สามสิบเก้าครับ อี พี นี้ อี พี ที่สามสิบแปดครับฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ